สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ใครหารถถูกๆราคาย่อมเยานะครับวันนี้มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับและรถในวันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับราคาก็ไม่เกิน สองแสน นะครับใครที่หารถราคา soft ๆไว้ใช้งานนะครับเป็นรถ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับวันนี้มีคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที มารีวิวให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับทั้งสามคันนะครับมาเริ่มต้นจากคันแรกคันนี้เก็บสีใหม่ปรับสภาพใหม่ยางหน้าใหม่ยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถสวยเก็บงานพร้อมใช้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับที่แรกว่าจะเปิด สองแสน ครับตัวนี้จัดโปรอะไรแล้วกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบหก ชั่วโมงการทำงานนะครับรถทำอะไรไปบ้างนะครับตัวนี้นะครับเช็คนะครับเก็บจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮครับสายแป๊บไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้สีใหม่รอบคันนะครับอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังครับตัวนี้ไม่พูดเยอะนะครับรีวิวการทำงานไปเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานครับ เป็นรถที่หลายๆบ้านหานะครับรุ่นนี้นะครับเข้าเร็วออกเร็วนะครับสำหรับสามสิบสี่แรงนะครับวันนี้มีทั้งหมดสามคันนะครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พวงมาลัยเป็น power นะครับอ่า เช็คความใช้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ติดสปริงวิ่งเรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นเกียร์สองไฮนะครับในการไถครั้งนี้แล้วกันนะครับ อ่า สายดูดครับสายดูดลงหลบสบายสบายครับ สุดยอดครับความแรงนะครับกำลังอัดเหลือๆเลยฮะตัวนี้นะครับ ไปหาไว้ใช้งานนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ แปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลังพวงมาลัย power ครับตัวนี้สามสิบสี่แรงม้านะครับใครที่มีงบน้อยนะครับอ่ารีบจับจองเลยนะครับมีสองคันคันนี้ใช้งาน สองพันหนึ่งร้อยสิบหก ชั่วโมงการทำงานครับดูเพลาปั่นท้ายนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถไป ใช้นะครับพวกหางตัดหญ้าได้นะฮะ นะครับหมุนปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวดู ไมล์ชั่วโมงครับ ขึ้นปกตินะครับ จุดรั่วซึมนะครับพวกลูกปืนล้อนะครับทีมช่างก็ เช็คให้เรียบร้อยนะครับคันหน้านะครับแน่นๆเลยครับอยู่ในระดับนะครับคันหน้าแน่นๆเลยนะครับ ลูกหมากนะครับแน่นๆเลยนะครับอ่ะดูเครื่องยนต์ครับ พวกไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ แน่นมากนะครับตัวนี้ อ่าแบตจะเป็นแบตมือสองครับ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำปีเนียมนะครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับ อ่าน้ำครับ อ่าดูเครื่องยนต์ครับ ไม่ไอไม่ดันไม่จามนะครับเครื่องเกียร์ดีครับจบไปสำหรับคันแรกนะครับใครหาอยู่นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับปีห้าปีห้าหนึ่งครับตัวนี้ฝาถังเล็กนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมคันที่สองครับ มา มาคันที่สองครับตัวนี้นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด เหมือนกันนะครับให้ราคาเดียวกันครับตัวนี้ยางหน้าเดิมนะครับยางหน้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถสวยครับเก็บงานแผ่นหลังคาใหม่สีใหม่ทั้งระบบนะครับอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับไปราคาเดียวกันครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงการทำงานครับ ตัวนี้จะเป็นท่อเดิมนะครับไม่ได้ใส่ท่อลั่นทุ่งให้นะฮะ อ่าระบบหางครับ อ่านะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์ครับ ผมใช้สองไฮนะครับ โอ้แรงดีมากครับคันนี้นะครับ อ่า อ่าดูงานดันครับดูงานดันนะฮะ ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับสำหรับสามสิบสี่แรงม้านะครับวันนี้มีทั้งหมดสามคันนะครับ ถือว่าเปิดเบาๆนะครับปกติราคานะครับช่วงหน้าขายนะครับราคาถึง สองแสนสอง เลยนะครับใครมาซื้อหน้านี้นะครับถือว่าราคาค่อนข้างที่จะลดมากนะครับอ่า ครับระบบพร้อมใช้ครับ อ่านะครับดูเพลาปั่นท้ายครับทีนี้ ใช้งาน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงการทำงานครับความร้อนขึ้นปกตินะครับพวงมาลัยนะครับ power นะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจเช็คเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ แป๊บไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกครับเหมือนเดิมเปลี่ยนใหม่นะครับ หม้อน้ำปีเนียมนะครับอ่าแน่นๆนะครับลูกปืนล้อ นะครับลูกหมากจุดรั่วซึมนะครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ยึดตามคลิปตามรีวิวเลยนะครับรถเก็บงานมีประกันเครื่องยนต์ให้สามเดือนนะครับหลังการขายนะฮะ น้ำนะฮะ วนดีเลยนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ อ่า ใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับอ่ะมาดูคันสุดท้ายนะครับราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทถ้าเอาหางตัดหญ้าด้วยก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ก็เล่มทะเบียนชุดโอนครบเหมือนกันรถปีห้าสิบนะครับอ่ะให้ดูนะครับคันนี้คือขายตามสภาพนะครับการใช้งานจริงนะครับไม่มีการรับประกันนะครับอ่าหรือใครที่ต้องการจะเช็คปรับสภาพก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเช็คระบบสตาร์ทให้นะครับคันนี้นะอ่ะวิธีสตาร์ทครับ อ่าตัวนี้ต้องได้จี้ไดนะครับเพราะว่าสวิตช์สตาร์ทไม่ดีนะครับ เหยียบเหยียบออกเลยก็ได้มือก็ เดี๋ยว อ่ะ ละ นะครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งวนแล้วก็ดันให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับตัวนี้ใส่หางตัดหญ้าไว้นะครับยังไม่ได้เกาะ พี ดี โอ นะครับ ให้ดูไฮดรอลิกครับ ถ้าใครเอาพร้อมหางตัดหญ้า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ครับ เครื่องเกียร์ดีระบบนิ่มนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับราคาตามสภาพนะครับ อ่าไปดันไปไถครับใครสนใจนะครับ ประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวดูเพลาปั่นท้ายครับทีนี้ อ่า โอเคนะครับ เนี่ยครับดูนะครับไมล์ชั่วโมงมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมงครับ น่าจะไมล์ขาดเรืออะไรมานะครับรถประมาณนี้นะครับอ่า นะครับตัวนี้เดิมๆนะครับไม่ได้ทำสีนะครับไม่ได้เก็บสภาพนะครับ ราคาก็ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับราคาตามสภาพนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับวันนี้มีสามสิบสี่มาเก็บงานเสร็จแล้วพร้อมใช้สองคันราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทราคานี้คุ้มนะน่าจับจองนะครับน่าขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับตัวนี้ส่วนลดหนักๆเลยนะครับส่งฟรีอีกสามร้อยกิโลเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมรถสวยสภาพดีต้องณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับขอบคุณครับ